เป็นส่วนใหญ่จะเป็นภาคเก่าเก่าๆก่อนอะ
ประเดิม DVS นะครับผม
ของพวกเมลสตอมอะไรเงี้ย
เมอร์มิวด้าเจอกับนารุนะครับเบอร์มิวด้าก่อนนะครับ
ไม่ไม่ว่อนบอกว่าปีจะเรียนวันนี้
ก็สิบกว่าๆหลังก็ไม่ทำเลยอะ
เออ
บล็อกสิบก็ไม่ทำอีกเลย พวกพวกเอ่อ
เพื่อสับกองมันต้องมาเรียนหรือว่า
ฟอร์สฟอร์สมีมีอาร์ต
จบเทิร์น
อ๋อ
เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยกลัวขายไม่ออก
จัว
ไม่ทำด้วยกัน
เจ๊โจ้มันเยอะเลย
ไลท์จัวควิกชิลได้เริ่มหลังก็ตัวนี้จะมี
วัด
เอาควาเดี๋ยวผมลองมาจัดดูดีกว่าเซซ่าไดต้อง
skill หน่อย
test ต้อง test
เฮ้ยตีสามพริบ
ฮิตจัว ฮิตจัว
เฮ้ยเซซ่าไดผมจะโชว์หกอ่าสี่ wave พอ
อะแวน
ไม่กล้า
เซซ่าไดสี่ wave พอ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดจากตัวเลือกหนึ่งใบบายการ์ดนั้น
เก้าห้าหก
อ๋อ ไอไอ skill นี้
ฮะเก้าห้าหก
ไอ skill แสดงว่าบายก็ได้บายอยู่ดี แต่ว่าไม่ต้องเอาเข้า
ไม่ได้เปิดเท
soul
ไม่กล้าไม่กล้า
เอ้ยไม่ใช่นะเพนกวินอ่าจำมาเลยตัวเองจัวเห็นตีแต่ต้องตี wave สี่ต้องประเด็นคือต้องเห็นตี
จั่ว ตามนี้เลย
wave สี่รีไทายครับผมเอ้ยนี่ไงเด็กเพนกวินสี่เพนกวินสี่ไงเห็นจบตี wave สี่
สองสาม
retire เลยกะเป็น retire เลยสี่ตัวงานแดมสี่ไม่มีบอร์ดแล้ว
ลงสนามหนึ่งขึ้นมือหนึ่งเรียงใต้หนึ่ง
บอร์ดหมดแล้ว
อย่าโมอย่าโมแอร์ออกมานี่
สรุปเอาควาให้ผมจัดแทนไหม
จัดมาเถอะแต่น้องไม่ได้มาวันที่นะพี่แค่เสียดายแค่นั้นแหละ
เออผมน่าจะมาจันทร์อังคารนะ
จันทร์อังคารหัก
เออจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะ
อ่า
ห้าวันนั้นผมมาได้ ยิ่งวันอังคารยิ่งได้เลย
พี่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
ทิ้งดับฝันไหม
ดับ
ผมไม่เจอ
แวน
ไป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 ยินพลัง
เฮ้ย ดับฝันนี่เฮ้ย ได้ใช้ของใหม่แล้วด้วยจบ
ได้ได้ได้ใช้ที่ไม่ได้ใช้ ขอห้าพันฮิตจั่วไอ้ยะขู่ฮิตหมดเลย
เปิดเปิดเปิดกองได้ไหม
เปิดกองตัวนี้ไหมเออ ใช่นี่หว่าเอ้ยเมื่อกี้เล่นกับน้องไม่ได้เปิดกองนี่หว่า
ไม่ได้เปิดผมถามพี่เลยไงว่าเปิดกองยัง
เออ มันมี skill เหมือนไอ้ตัวเกรดหนึ่งไง
ใช่ skill เปิดเปิดห้าแล้วหยิบอีเลเซอร์แล้วถ้าหยิบทิ้งมาหนึ่ง
ทิ้งมือ ลืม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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจออีเรเซอร์โอ้เจอ เดี๋ยวนะ เจอสองใบเลย คิดก่อนคิดก่อน อะ ขอรีดเกรดสาม เจอแล้วก็ทิ้งเกรดสามเลย อ๋อ ลืมไปเลยนี่ความที่ไม่เล่นนาน น้องๆนะอย่าเอาเจ้าของเราเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ คลิปที่แล้วลืมนะจ๊ะ น่าจะประมาณนี้ดีไหม บุดบุดบุดหนึ่งสองสี่โอ้ย เจอตัวมันอีกแล้ว ทิ้งมือ เดี๋ยวนะ ดูดิ รีดเด็กได้ไหมโอ้โห รีดเด็กสองใบแล้วจ้า ตัวเดิมเลย ทิ้งไปเลย เช็คเจอโหดแน่นอน ผมทิ้ง normal unit ไปสองใบแล้ว
มีคนกินเคฟไส้แปลกๆแบบผมเยอะเหมือนกันเนี่ย
รีที่ห้าไอยชิลที่ห้า
อะ van hit มีอะไรวะ ฮิตไอ้นี้ฮิตจั่วเหมือนกัน
ไม่ไม่การดได้จริงก็จั่วมา
อิน
เฮ้ย ได้ใช้ของใหม่อีกแล้ว
พลัง อ่ายิงพลังแล้วก็ hit soul blast จั่ว อะพุทธิดับ damage ไป soul blast จั่วผ่านเลย
เออของใหม่มันเก่งจริงว่ะ คอส ข้าง อืม
อร่อยแฮะ
เคาน์เตอร์บาร์ปรับนอนตัวเองทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
เพื่อ
เอาความสามารถทั้งหมดขั้นแรกก่อนถ้าเรามี force ไม่เกินสี่เราสามารถได้ force อีกสอง
อยู่ช่องเดียวกันได้ไหมจะกระจายก็ได้อมได้
อมได้ ได้ได้
อ๋อ
แล้วจากนั้นได้เช็คตามช่อง force ในสนามสามไร
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อันนี้คือหมายถึงแวนตี
อืมไม่ไม่ไม่มันแค่ปรับนอนตัวเองช่วง main
แล้วเช็คแล้วเช็คเลยเหรอ
อ่าว่ากันเป๊ะๆคือเปิดกองตามช่อง force แล้วจากนั้นทำเอฟเฟกต์ตามนั้น
อ๋อ
ก็คือ
อันนี้คือยังไงนี่ คือหมายถึงว่า โอ้โห
คิคิพลังพลังแล้วก็ฮิวแถมไปสักตัวหนึ่งอะ ตัวนี้
แต่ฮิวได้ไหมฮิวได้
อยู่ได้
ไม่แจกเยอะจัง
โอ้สุดยอดช่วงเมนนี่ก็เหมือนนารุเลยดิ
หืม
เหมือนนารุเลยดิ
แค่ ถ้าเป็นมี draw trigger อาจจะลำดับงงหน่อย
อ๋อ
กูจะลงตรงนี้ใหม่ นี่
อัดคลิปอยู่ นอนได้นอนนอนเล่นก่อน โอ้ เป็นการตีในเสมือนตีในช่วงเมน
อ่า อ่ายี่แปดสามแปด
ถ้าเกิดได้ดอเราก็ต้องเรียนไปอยู่ใบสุดท้ายไหมอย่างนั้น
สอง
น่าจะต้องอย่างนั้นนะน่าจะดีกว่า
น่าจะมันเปิดทั้งหมดก่อนอะ มันไม่ได้เขียนว่าเปิดแบบเรียงอะมัน
อะน้องๆคนไหนรู้ฝากบอกด้วยนะครับฝากบอกด้วยถ้าเกิด
อะไรอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วได้ดอสองใบอย่างเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็น่าจะจั่วจั่ว
หรือว่าเป็นหรือว่าจั่วๆเฉยๆเลยไอ้อันนี้ก็เรียงใบปกติ
จั่วจั่วเฉย อืม
เทคมันอะไรอ่ะ
ไหนอันนี้ใครตีเท่าไหร่
อะยี่แปดสามแปดสี่แปด
สี่แปดเหรอ
สี่แปด
เดี๋ยวนะแล้วบริใช้เรียตีแล้วผมสามารถเอา
เอ้ยสามแปดเลย มันทิกเดียว
ผมสามารถเอาฮิวเกรดสาม
เฮ้ยเทคมันแสดงก่อนไหมเทคมันแสดงครบก่อนแสดงครบเสร็จปุ๊บค่อยทำงานเทค
เออใช่
trigger ต่อ
เออ นั่นแหละ
ไม่อ่าบริกิขี้นะนี่แล้วผมผมใช้ใบนี้ได้ไหม
สองคริติคอล
ผมใช้ได้ไหม
เอ้ย ไม่ใช่เลย ขี้เดียว
สอง
เพราะมันเป็นตัวบูอยู่ตรงนี้
ไม่แล้วคีย์เดียว ใช่เพราะนั้นให้บูท
อ่ะ ผมยอมให้คีเดียว เอาเปล่า
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่ทำไมต้องให้ทำไมกลายเป็นคีย์เดียวเมื่อกี้ได้คีย์นี่
อันนี้ให้หลัง
มันอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เอามาบูทเสียดายของ อ่ะคีเดียว
ไม่ได้คีย์เดียวนี้ทำอะไรบ้างวะคีย์เดียวก็ปล่อยดีกว่า ไม่ต้องหาแล้ว พลังเยอะอยู่
บอกมือตัวเองไง
อันนี้กี่คีย์
สิบแปดยี่แปดสามแปดสามแปดสองคลิก
ไม่ได้คือเกียรสามมันโยนได้ไหม
ได้ดิ
ได้
เลือก unit ของคู่แข่ง unit นั้น
ลบสอง critical
ลบสอง
ต้องสองคี
ได้ได้อันนี้ดื้อๆเลย
โยน
อืม
อ๋อปั๊บ
ดื้อๆเนี่ย ผมเสียคลิเลย จบ
อ๋อ ไม่โดนแห่แล้ว เก่ง
ง่ายจังวะ
ดอ อ๋อ
เห็นไหมเก่ง
ไม่โดนแห่แล้ว ต่อให้พลังแรงแค่ไหนก็คือรับได้เลย ลบเป็นลบคลิปไปเลย
อืม
อ่ะ จงออกมา Eraser Rolling Source
นี่ สมแล้วที่ขายของ
ไม่เอาเลยครับ
Rolling Source
เฮ้ยมาจริงด้วย
อันนี้บอกมาไม่ได้
มา
แล้วแอบเป็นสุภาพก่อนด้วย
ไม่ผมไปตั้งแต่นู้นก่อนไปออกกำลังกายแล้ว ผมโดน
ออกกำลังกายไม่ชวนเลย
อายา
อ่าอ่ะค่อยว่ากันอัดก่อนอัดก่อน
เขายังไม่เริ่มประชุมเดียวผมมองมาแล้ว
ไอ้ยาตอนกูไปวิ่งไม่เห็นไอ้นั่นเลย
อ่ะ ไม่ผมไปฟิตเนสไง
ไอ้ยาเดี๋ยวนี้ถึงขั้นฟิตเนสแล้วด้วย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้มีแต่คน
เทคโนโลยีเทคโนโลยี
มีแต่คนรักสุขภาพเลยวะ
ไม่เอาไม่ได้แล้วต้องต้องต้องเริ่มแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ผมนั่นหนึ่งนะ
มีแต่คนรักสุขภาพ
ไม่ใช่ผมนั่นหนึ่งนะ
ชวนชาบูลำบากแล้วอย่างนี้
เออชวนชาบูดีกว่า
เอาดินะ
เซ็นเนอร์ได้
รู้ไหมว่าไอโซสเตชันเขาลดราคาอะไรสักอย่างแล้ว
มันก็สองหนึ่งเก้าอยู่แล้วหรอ
อ่าเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อน เดี๋ยวเข้าคลิปเราว่าพี่พี่หิวแล้ว
อ๋อจัดไป
อ่าบายไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เหรอ
เออบายไม่ได้
ไปซื้อเค้กกินว่ะเพื่อนพี่แนะนำนูเทลล่ากับไอไก่เอ้ยไม่ใช่เลยนูเทลล่าพริกเผา
อายา
แล้วคนที่กินไส้แปลกๆมีเยอะกว่าที่คาดอ่ะพี่ก็บอกไปว่าสตรอเบอรี่พริกเผาไก่หยอง
โหถ้าไลท์กอนเลตนี้ได้บายสองใบแล้วนะ
แวน
เอ้ยโอเลย
ไก่ยองแวน เอา
ไม่การด
สองหมื่น
โอ้ยวิ่งโอ้วิ่งซอส
แน่จริงก็มา
ขี้พลังข้าง
โอ้โหวิ่งซอส
ขี้พลังข้าง
อุ้ยสองขี
โก
โด
โมโม
โกงเกินเหตุแล้ว
ได้โมแล้วได้โมแล้ว
นี่ขายอะไรขนาดนั้นเนาะ
ไอ้นี่ฮิตจัวก็เท่าไหร่วะ
ไม่เห็นโชว์ skill เลย
บวกสองหมื่น
ไม่เดี๋ยวมันต้องถูกไล่ทับ ต้องไล่สอง ต้อง
อ๋อ
เล่น
มีไล่สอง
เล่นกันเตรียมขนาดนี้อะกูว่าขาย
สองเก้า
นารุแน่นอน
เท่าไหร่น้องสิบสี่
สามเจ็ด
สิบสี่บวกสองหมื่นใช่ไหม ก็สามสี่ไหม
เป็นสามสี่ฮะสิบเจ็ดไหม
ได้สองทิกเกอร์ไหม
เออสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดสามเจ็ด
สิบเจ็ด สามเจ็ด
เกินเกินมาเยอะมาก
เอ้ย ลบคีย์กันไหมอ๋อลบคีย์ไม่ได้
เฮ้ยฮิวใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้แวนต้องเป็นสอง
ว่าทำไม เอาไป
ไม่แล้วมันลบลบลบสองคีย์เฉยๆเลยไม่ได้เหรอ
เอ้ยเอ้ยต้องอะไรสาม
ไม่ได้
ไม่แวนอยู่ฝ่ายต้องเป็นสอง
ไม่ได้ต้องแวนเราต้องเป็นเกรดเออยังไม่ขึ้นไม่เคยขึ้นสามก่อน
อ๋อ
ต้องไม่ขึ้นสามก่อนในไฟนี้
ต้องไม่เคยเป็นผู้ใหญ่สินะไทจิ
อ่ะผ่านไปผ่านไป
ก็แบบไอจีในการ์ตูนที่ไม่ขึ้นเกียร์สาม
อ่ะ
สายใหม่อันนี้
Counter Blast
อย่าแล้วไม่ไม่
นี่มันหนุกตรงนี้แกนเวนเวียน
แล้วไม่ไม่ แล้วไม่ไม่เพอร์โซนา
ได้ force ได้ force
พอมัน
แล้วจากนั้นได้เช็คตามช่อง force ผมก็ห้า drive
เสมือนใช่ไหมเสมือน
อืมก็เปิดห้า
เสมือนได้ห้าใบ
เสมือนแต่ว่าเราไม่ต้องรับ damage ไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
อ่ะ
ได้ดรอ
ได้ดอ อ่าอันนี้แล้ว ก็คือน่าจะแจกพลังสองแล้วก็บุริก็จั่วเฉยๆเลยใช่ไหม
ใช่
จั่ว
จั่วหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นพลังให้ตัวนี้แล้วก็คีพลังให้ตัวนี้อีก
คือมันบังคับให้ได้แค่หลังใช่ไหม
ไม่ให้ให้แต่ไหนก็ได้ trigger มันออกมันบอกบอกให้ออกของ
ไม่ได้อะไรก็ได้
trigger คือเหมือนทำความสำเร็จคือคือเลือกดูหนึ่งใบหนึ่งใบเลย
อ๋อ แล้วทำไมบุริไม่ให้หน้าคีนี่
อ่า ก็อันนี้มันสองทีแล้วถ้าติดคู่หู
โอ้คู่หูรีเจียนเหรอ
อ่าแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามช่องไหน
มันตีถอยหลังได้
เอ้ยถ้าอยู่ช่อง force มันสามารถตีได้หมดไม่ว่าอยู่แนวแนวหลังหรือเปล่า
อืม
อืม
โอ้ตีได้ด้วย เข้ามา
อ่า มี force ถึงสองแล้วก็สิบสามบวก force
เอ้ยแล้วแวนไม่ต้องกัดแวนไม่ต้องกัดเหรอหรือไง
ยี่สิบสาม ไม่ มันแค่ปรับนอนใน main เพื่อได้เช็คเฉย
อ๋อ
อย่างน้อยก็ได้ได้ห้าเปิดห้าเลยอะ
ๆคือ มันไม่มีการลุ้นว่า van กี่ได้ แต่ว่ามันจะทำ
เท่าไหร่นะ
wave ห้า wave แทน
เท่าไหร่ดีอีกทีดิ
อ่ายี่สิบสาม
ยี่สามนี่ขอหมื่นห้าอ่ะ ให้คลิที่เช็คเจอไป
เก่งขึ้น
ถ้าคุณมีสี่ฟอนต์หรือมาก หรือต่ำกว่าใช่ไหม
อ่า อ่า
อุ้ยเทคง่ายจังวะ
สิบแปดยี่แปดยี่แปดที่เดียว
โอ้ ยี่แปดที่เดียวยี่แปดแค่เดียวปล่อยอันนี้เกินเกินกาดที่พลัง
เทคเทคแวนง่ายมากนะพี่ เทคแวนง่ายมากนะสี่ฟอร์หรือต่ำกว่า
ยี่แปดสองพิ
ไม่ต้องไลท์ก็ได้กินหมดแล้ว
ต้องให้มันเลยชุด VS แล้วชุดภาพจริงแล้ว
ยี่แปด ยี่แปดสองที่อันนี้ยี่สิบสองขอหมื่นเดียว
แล้วทำไมถ้าได้ผมยังขนาดยังยังยังมันยังอ่อนอย่างนั้นนะ
ไม่ไม่นับกันมันดัน
ไม่นับ
ภาวะ
โอ้ทวารโอ้
ไม่ไม่ใช่แค่ของน้องโกพี่ก็ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยโกโกง
ขนาดยังไม่มานะ
มาเลย
อ่า
เฮ้ยแล้วบล็อก
ยี่แปดสามแปดสองพิ
บล็อกเขาหรูไม่พอแล้วนะ
ข้างละสามแปด
บล็อกบอกเก้าร้อยสุ่ม
สองขี้หมดเลยเหรอ
สามแปดสองพิ
หรูไม่พอแล้วเนี่ยยังจะมีเสริมอีกเหรอ
อ่ะสับสับไป เมื่อกี้ทบไปเยอะเปล่าไม่รู้
พริมว่าเมตานะนี่ยังจะมีให้อีกเหรอ
ข้างละสามแปด
สองขี้อ่าขี้สองขี้ข้างเดียว
สองคิดทั้งสองข้าง
ตอนคิดสองข้าง
โอ้สามแปดนี้มันยืนยี่สิบสองขอเท่าไหร่วะ ขอหมื่นห้า
ขอ สามแปดยืนยี่สิบสองก็
หมื่นห้าเป็นสามเจ็ด
หมื่นห้าเป็นสามเจ็ดขออีกสองขอสองหมื่น
ขอสองหมื่นสองหมื่น
ขออีกห้าพัน
อ่ารู้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคิว
เอ้ยจบ turn
อ๋อ ตีเท่ากัน
จัว
ไลท์
ทีนี้ได้เวลาก๊อปเทคแล้ว ไปเลยเดซเซนเดนเมื่อถูกไลท์สไลด์ออกมา
ไม่โกง
เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ก่อนได้ไหมเอาเอาได้ใช่ไหมเอานี้ก่อน
ได้ได้
ต้องต้องอันนี้ก่อนอยู่แล้ว
ต้องนั้นก่อน
เอาอันนี้ก่อนจัวเยสเคจั่วขี้สองทีแล้ว สไลด์ออกมา
แล้วก็ดูด
แล้วก็
ดูด drop
soul blast
มันกดเทคกันไหมลงลงมา
เดี๋ยวนะ
ถูกไล่ทับอะ skill มันก่อน
เลือก drop zone อ๋อ ผมเลือกหนึ่งใบคุณฤทธิ์
เลือก drop zone หนึ่งใบ
ขอหนึ่งใบ ใบไหนวนได้บ้างอะ
ไม่ได้อ้อ normal
เอา trig ออกก็ได้นะ
normal unit วนได้อ่ะ เด็กขาย
อะ
เอาเอา trig ออกก็ได้นะ
ไม่มันได้แค่ normal unit
หรือมันนอนมอนเหรอแค่น้ำมันใช่ไหม
เออ มันได้แค่ normal unit
โอ้สาล็อกไว้ด้วยนะ
อ๋อ น้ำมัน
ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดูอันนี้เมื่อเรากอง
อ๋อกลัวเอาขี้ออก
เลือก อ๋อ ดอกมันเลือกอะไรก็ได้แต่ว่ามันไอไอบายบายข้างหน้าได้แค่ normal
อ่า
งั้น
เดี๋ยวทีละหนึ่งเอาทีละหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวงงชักจะงงเพราะไม่ค่อยได้เล่น
แต่
soul blast ก่อน soul blast บายเกรดสอง
ไม่เกิน
ทีนี้คุณเลือกจากกองรีดเกรดสองใบเดียวกัน
ไม่มี มันใส่ได้แค่ใบเดียวจากกอง
ใบเดียว
เอาไฮไลเดอร์เหรอ
ถ้ารีบไม่ได้จบบวกหมื่น
ถ้าไม่ได้บวกหมื่น
เฮ้ยโกง
ไม่เดี๋ยวนะ เมื่อคุณเลือกอย่างไรนะจนจบ turn ถ้าไม่ทำการ
ได้รับเทค
bind
บวกหมื่น
unit นั้นได้รับหนึ่งหมื่นแทนการบวกห้าพันไม่
ไม่บายนี่
bind เออ
ถ้าไม่ยอมเอากองมาบายก็บวกหมื่น
ไม่ยอมบายนี่ทำไมอ่ะ
บวกหมื่น
มันเทคเอาหลังมาหน้าได้ไหม
อ๋อคือเป็นไฮเลนเดอร์ก็
เดซเซนแนนเอาเอาหลังมาหน้าได้ไหม
เดี๋ยวนะ คิดก่อนแล้วดูก่อน บายนั้นลูกแข่งเลือกอ่าใช่คุณเคลื่อนย้ายมา
เฮ้ยทำไมวะ
เอามารับ damage ต่อ
อืม อะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ฮิตไม่ฮิตลุก อ่า ไม่ฮิตลุก แวนแวนแวน
เฮ้ยไม่ฮิตลุก
สามหมื่น
เท่าไหร่อะ เออสามหมื่นพอดี
สามหมื่นไม่ฮิตลุก น่ากลัว
สองได้
เฮ้ยโอโอฮิตเลยนะ ไม่เข้า
ไม่เข้า ไม่เข้าก็ทิ้ง
ทิ้ง หนึ่ง
counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือของหนึ่งใบ
ทิ้ง
stand unit นี้ได้ลบหนึ่ง
อุ้ย แรงแรง
stand ทิ้งทิ้งไว้นี้แล้วกัน อีกรอบหนึ่งพี่บาว รอบนี้เป็นสองสอง
หนึ่งได
น้อยจนใจหาย
เหลือได้เดียว
มิด
miss เลยเหรอ
สามสามมิดมิดเพราะมันได้ไปเป็นสามสอง
ฮินไม่ได้เอาพลังให้ตัวไหนไม่รู้เอาสักตัวอันนี้ปั๊บตีเท่ากันใช่ไหมสิบเจ็ดสิบเจ็ดเอาแวนแล้วกัน
อ่า เท่าไหร่นะ
ให้ชนห้าไปเลย เออสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ขอห้าพัน
น้อยจนใจหายเลย
ตามูตามี่จังนะอันนี้เยอะแล้วยี่สิบเจ็ดอะ
เฮ้ย ห้าพันนี้
ยี่สิบเจ็ด
น้อย
ผ่าไป
เฮ้ยอย่าเอาอะไรกับเอ็กเซลเลย มัน
อ๋อ มันเป็นไฮแลนเดอร์เราเลยเสียเปรียบนี่เอง
อะเดี๋ยวจะ
ใช่ไหม มันบาย
ไม่รู้ฮะ
บายไม่ได้
ไม่อย่างนั้นก็ได้บวกหมื่นแทนห้าพันไง
ขอ
เออ ได้โชว์แล้ว
ถ้าบายได้มันจะอีกมันกลายเป็นห้าพันไงอย่างนั้นก็
ข้างนี้แล้วก็
เออมันเอามาตัวคอมโบนี่หว่า
โซบลาสอง หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่นำการ์ดหนึ่งใบลง และการ์ดใบนั้นเอ้ยเอ้ยช่องนั้นได้รับ force
โอ้นี่ปั๊มฟอสเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ
จริงฮะ
แน่นอน
จริงฮะ
ผมถึงบอกไง เดี๋ยวต้องไป
เกรดสามไอวีดีได้ไงปั๊มฟอส
เป็นบ้าเป็นหลังเลยอันนี้ โอ้แล้วเกมเสียสมดุลยัง
เจอผมบอกเลยมันมันมันน่าเกลียดไงกันเนี่ย
นี่ปั๊มฟอสเก่งกับแข่งกับไอ้เดนดาราได้เลยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วเนี่ยเดนตารามันก็สามอยู่เลย
โอ้ยเดนดาราล้ำกว่านั้นเยอะ น้องไงไม่รู้อะไร
วะคนนั้นก็คือพี่ปลื้มต้องไปเล่นกับพี่ปลื้มแล้ว
จริง
ปื้มไหน
ปลื้มเราเนี่ยไอ้เดนดารา
อ้าว ไอ้ปื้มนั้นเล่นเล่นเล่นร่างเก่าหรือเปล่าไม่เล่นร่างใหม่ ไม่เช่าแต่เอาถาวร
อ๋อใช่ลงมา soul charge ถ้ามีรูบิน่าอยู่ soul charge สองแทน อะ ตี
เท่าไหร่พี่บ่าว
อ่ายี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้าเอ็ดให้ค่าแค่ห้าเอ็ดเอง
แค่ห้าเอ็ดก็ไม่ต้องรับแล้ว
ปล่อย
ขึ้นเลขห้า
คือเลขห้าก็ไม่คิดจะกาแล้ว
อ่าบอกไว้ก่อนนะแวนสองคริ
ก็ไม่เป็นไรแวร์มีพีจี
เฮ้ย โอ้ย
บอกงี้เลยเหรอ
เท่าไหร่แรงไหม
สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดสี่แปดเอง
สี่แปดลดลดมาหน่อยหนึ่ง
เกือบเลขห้า
ก็ไปต่างกับห้าเอ็ดเมื่อกี้แหละคิดเดียวคิดเดียว
คิดเดียวนะแต่ว่า
ทีเดียวแต่เดี๋ยวมีลูกต่อ
คิดเดียวบ่อย รอพลัง
อุ้ย
อ่าแวน counter blast ลูกการ์ดทั้งหมดที่อยู่ในช่อง force
โอ้มีเวฟ
ไอ้อย่างละขี้โกงเกินอะไรไม่รู้
อันนี้ได้ลุกได้ไหม
ถ้าลูกนี้พลังลบไหมหรือว่ายังอยู่
ยังอยู่
เอ้ย ดีว่ะ
ทำไมอะ
ไม่ไม่ผม
เผื่อพี่จะแบบปรับนอนแถมเพื่อบูทอีกรอบด้วย
แล้วแว่นก็อยู่ในช่องพอส
เฮ้ย จริง
เอ้ยถ้าแวนอยู่ในห้องวอลลูกแวนได้ไหมลูกเล็กให้เล็กการโอเค
อ่าอ่าพีจีพีจี
ทิ้งขี้เลย
อ่าทิ้งไปไหนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เอ้ย
คิดแป๊บคิดแป๊บ
ขี้ไว้ปล่อยเลย
อ่าทิ้งไปนี้แล้วกัน ไม่ได้ไม่น่าจะได้อะไรเยอะแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวโจทย์ได้เซนแดนนะ
คีน
เอ้ยฮีนได้ด้วยฮีนได้ใช่ไหมฮีนได้
แดน
ได้
โอเค
ประกัน
ได้พลังข้างนี้
หนึ่งอันต้องการสดแล้วนะ
แวนห้าเอ็ด
ห้าเอ็ดขี้เดียว
คีเดียวคีเดียว
ทางซ้ายอะไรห้าแปด
ห้าแปดคีเดียวคีเดียวพีจีมา
ห้าแปดโอ้ยนี่สบายสบาย มีอีกใบหนึ่ง
อุ้ย
ง่ายง่ายง่ายเกิน
น่ากลัวน่ากลัว
ทิ้งฮิวไป
จบ turn
เฮ้ย ทิ้งฮิวเลย
ฮิวหมื่นห้าไม่ไม่ต้องเสียดายแล้ว
ไอ้ยไอฮิวเกรดสามนี่มาไล่ได้ไหม
ได้ไหมได้เหรอไลท์
ฮิวเกรดสามไล่ได้ไหม
ได้ได้แต่ใครจะไล่วะ
เดซเนนดับเดซเนนไป
เอ้ย มันจะได้กิฟต์ Excel 2
ไอ้นี้ออโต้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยโอ้ไปอยู่แวนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีมันมันมันถูกไรทับอย่างเดียวกับเทคแวน
หมดแล้วหมดแล้ว บายบายบายเกรดสามแล้วกัน
ไม่ Excel ยังพี่ Excel ยังไรเกรดสาม Excel
โอเคลืมลืมไม่ได้นาน
อุ้ย Excel สามสี Excel สามอาร์ต
บูจัวบูดิจัว เริ่มเริ่มเริ่มไม่ฮิตลุก
เฮ้ย
มาอย่างไรว่าหมื่นหนึ่งนี่ ไม่มีใช่ไหม
เอามาทิกเกอร์เก่าทิกเกอร์เก่า
โอเค
สองหมื่น
ยี่สิบ
ไม่กาด
เฮ้ย
เฮ้ย
ขี้ขี้ตาย
คีกี้จบ
คิคิมา
ออกหรือเปล่า
ไม่ออก ไม่ออก
อ๋อ
เวรกรรมเลียเลียเลียสิบเจ็ดเลีย ใส่เลียก่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
แวนแวนแวนอันนี้ฮิตจั่ว
บายมีสามเป็นสิบสอง
อ่า พลังเท่าไหร่นะพลังให้เขาดูดิ
แลดูจะสูง
มีสิบสองยี่สิบ
โอ้น้อยนี่สามเอง สิบสองยี่สิบ
เฮ้ย น้อยจะใจหาย
ฮิตเทค
เอาไปหมื่นห้า
น้อยใจหาย
ไอ อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ
บาส
เมื่อกี้ของผมบายพูดแล้วก็ อ่ะผมบายช่องไหนแล้ว
ไม่
ไอไอแวน
ช่อง
ตรงนั้น
แวนนะแวนช่องนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
มันบังคับล่างมา
เมื่อกี้อ๋อ
มันบังคับล่างแค่นั้นไม่มีอะไร
สวัสดมากับแล้ว
ไอตัวนี้มัน อ่าปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ในแถวตัวเองไม่มีอะไร จบ คือต้องต้องแถวหน้าในในแนวตั้งตัวเอง อ่ะ แวนแวนแวนห้าสี่เหรอห้าแวน
มาดูหน่อยฮะ
เท่าไหร่นะ
ก็ตะมุตะมินี่สิบเจ็ดผ่านไป
กาดซะเสียดายเลย
ขึ้นยังไงได้การถอยหลังทั้งหมดของแถวหน้านั้นมาแถวหน้า ก็สามารถเลื่อนเลื่อนหนึ่งมาขึ้นได้นะ
เราต้องกด counter blast ไง เราไม่กดได้ไหมไม่กดก็ได้นี่
ไม่ไม่โกรธคอก็ได้
เออ
หรือว่ามันบังคับอะไม่รู้มึงน่าจะไม่
ไม่บังคับพี่แต่พี่พูดแล้วเมื่อกี้
อืม
ถ้าเราไม่จ่ายค่าคอร์ส
โอเค
โซบะ
ก็ต้องทำ
เออ ไม่จ่ายนี่ไหมอะ
ไม่จ่ายทำไมบิดเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโดดกาดได้หนึ่งใบ
ไอ้เรื่องผมต้องเช็คฮิวแน่นอน
ฮิวฮิวเลยรอดแล้วฮิวออกกี่ใบแล้ว เช็คเช็คยังฮะฮิวออกกี่ใบแล้ว
อะไรนะ
ฮิวออกกี่ใบแล้วเช็คยังเช็คก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โม้ไปนะฮิว
เป็นไอหมูเหรอ ต้องมาเช็ค
เออเช็คก่อนเช็คก่อน
หนึ่งใบ
ได้ฟอสใบสุดท้ายที่เก็บไว้
สองใบเอ้ยสองใบเอง
เอ้ยยัง
อ่าตัดไหมเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดลงสนามหนึ่ง
กำหนดชะตากรรมเหรอ
สามใบแล้วพี่
ใช้ได้
สามใบแล้ว
ใช้ได้
อีกใบหนึ่งฮิวอีกใบหนึ่ง
ทับแม่ง
เขาตีสองคีปที่เขาไม่รู้การมือแล้วนี่
ขี้เดียว แต่พลังอาจจะเยอะนิดนึง
นิสนึงเหรอ
กัดฟันไว้
เท่าไหร่
อ่าสิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดสี่แปดเอง
โอ้โห ไม่ใช่แค่สิแบบ
โชว์โชว์ โชว์ว่ากาดได้ก่อน ก่อนที่จะกาดไม่ได้
เย้ ปล่อยปล่อยจบจบ
อ่าอ่ามีก่อนมีก่อน อันนี้สามหมื่นเท่าไหร่นะ
สี่สอง
สี่สองโอ้โหต้องขออีกหมื่น
ขออีกมือหนึ่ง เสพเลย
อ่ะห้าแปด
ขออีกหมื่นสิบปืนเหรอมีห้าพันอ๋อสิบสองข้างเหรอเท่าไหร่นะ
ห้าแปด
แล้วแวนตีลงทั้งสนาม
ปล่อย
ก็แค่ลุกเฉพาะลุกหรือเปล่า
หิว
ฮิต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 กับผีเลยอ่าโนเบียดีเวสชนะไปนะครับผม
หิวไหม อ๋อหิว แรงแรงเกินไม่ไหวแรง
ไอ้นี้ดูตรงต้องการเรียนอะไร
เออต้องการเลยนะพี่
Show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.